สวัสดีครับ ผมฟ้าครับ วันนี้นะ Cat J นะครับ จะพาทุกท่านเข้ามาสู่กับงานเปิดตัวนิตยสาร Numero Homme ครับ นิตยสารผู้ชายผู้ชายในแบบฝรั่งเศสฝรั่งเศสครับ ทุกท่านยังได้ร่วมทำบุญทำกุศลกับการประมูลเสื้อผ้าจากแบรนด์ไทยชื่อดังทั้ง 13 แบรนด์สุดฮิตด้วยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ งั้นฟ้าอยากขอให้พี่เริ่มจากการแนะนำตัวหน่อยครับผม
อมรสิริบุญยสิทธิ์ค่ะเป็นบรรณาธิการบริหาร Publisher ของ Numero Magazine ค่ะ
อ๋อโอเคครับ งั้นฟ้าขอเรียกคุณพี่แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับผม ฟ้าอยากทราบถึงแรงบันดาลใจในการเปิดตัว Numero เล่มแรกในประเทศไทยครับ
ที่สนใจ นำ Numero เข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าคิดว่าเป็นนิตยสารที่มีความคิดเรื่องแฟชั่นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอแฟชั่นที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านเนี่ยนำเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ทำให้เกิดมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะมาปรับใช้กับตัวเอง แล้วก็คิดว่าเป็นนิตยสารที่มี content ที่ต่างจากเล่มอื่น คือจะมีการนำเสนอความงามที่ในรูปแบบของศิลปะ แล้วก็จะมีเรื่องของศิลปะ architecture คือสถาปัตย์นะคะ แล้วก็ในทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะที่เป็นความสนใจของผู้หญิงสมัยใหม่ในตอนนี้ค่ะ
ครับโอเคครับฟ้าอยากเมื่อทราบถึง Numero กันแล้วเนาะคราวนี้ก็มาเป็นเนี่ยครับเจ้าตัวนี้เลย Numero Homme ครับอยากทราบถึงการเข้ามาของ Numero Homme ในประเทศไทยหน่อยครับ
จริงๆ Numero Homme เนี่ยคือเป็น pattern ของประเทศฝรั่งเศสอยู่แล้วที่มี Numero ทุกเดือนและในขณะที่มี Numero Homme เดือนมีนาและเดือนกันยานะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเห็นว่า Numero Homme เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้ผู้ชายในประเทศไทยที่สนใจในเรื่องราวที่ทันสมัย แล้วก็แฟชั่นในระดับโลกแล้วก็ในประเทศไทยด้วยเนี่ยให้มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เพราะว่า Numero Homme เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่น แล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองของผู้ชาย แล้วก็รวมทั้ง เรื่องศิลปะและสถาปัตยกรรมด้วย เช่นเดียวกับ Numero ค่ะ
อ๋อครับ ฉะนั้นผู้ชายในแบบ Numero Homme ก็จะเป็นคล้ายๆกับ อารมณ์เดียวกับผู้หญิงของ Numero ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นคนที่ทันสมัย
คือ
แล้วก็เป็นรสนิยมแบบมินิมอลแต่ว่า elegant แล้วก็คลาสสิกนะคะ
อ๋อ ก็คือเป็นการเอามาผสมกัน